กดเข้ามานะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ที่ F1 นะคะ Use File นะคะ ก็คือการหาค่าระดับความต่างนะคะ จากไฟล์งานนะคะที่เรามีเก็บไว้นั่นเองนะคะ ส่วนที่ F2 นะคะ Don't Use นะคะ ก็คือการหาค่าระดับความต่างจากพื้นที่จริงค่ะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะไปป้อนค่าพิกัดนะคะ ในจุดที่เราจะหาค่าระดับความต่างกันค่ะ กดเข้าที่ F2 ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม Z COORD ค่ะ โปรแกรมการหาค่าระดับความต่างนะคะ จากจุดตั้งกล้องค่ะ ไปยังจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าการหาค่าพิกัด Z นะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS 202N ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเสร็จค่าตกกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Z COORD นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่โปรแกรม F1 ค่ะ โปรแกรม Z COORD นะคะ จะอยู่ตรงกับ F3 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ที่ F1 นะคะ Use File นะคะ ก็คือการหาค่าระดับความต่างนะคะ จากไฟล์งานนะคะที่เรามีเก็บไว้นั่นเองนะคะ ส่วนที่ F2 นะคะ Don't Use นะคะ ก็คือการหาค่าระดับความต่างจากพื้นที่จริงค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ F2 ค่ะ แล้วให้เรานะคะไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ที่ occ.pt input F1 ค่ะ ค่าพิกัด n นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 114.225 ค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ค่ะ ค่าพิกัด e นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 101.384 ค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ค่ะ ค่าพิกัด z นะคะ เราจะใส่เป็น0นะคะ เพราะเราจะทำการหาค่าพิกัด z กันค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ที่ F4 ค่ะ ins.ht ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 1.4 เท่าเดิมค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ที่ F4 ค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะไปป้อนค่าพิกัดนะคะ ในจุดที่เราจะหาค่าระดับความต่างกันค่ะ กดเข้าที่ F2 ค่ะ ค่าพิกัด n นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 109.676 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 104.982 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่า Z ใส่เป็น 0 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter เทียบ 4 ค่ะ R.ht นะคะก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะ เรายิงแบบนอนปริซึมนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ 0 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter เทียบ 4 ค่ะ ค่ะและให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราจะทำการรังวัดนะคะ เพื่อหาค่าระดับความต่างค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาจะคำนวณเป็นค่าระยะราบจากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราทำการรังวัดมาให้ก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า HD ค่ะ จะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ9เซน9มิลค่ะ ส่วนค่า VD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าพิกัด Z ของเรากันค่ะ ให้เรากด Cal ที่ F4 ค่ะ ค่านี้ก็จะเป็นค่าพิกัด Z ของเรานะคะ จะอยู่ที่ติดลบนะคะ หากค่า Z ของเราติดลบแบบนี้นะคะ แสดงว่านะคะจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ อยู่ต่ำกว่าจุดตั้งกล้องนั่นเองค่ะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ ก็ให้กดเซตเทียบ 4 ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะคะ โปรแกรม Z COORD ค่ะ ค่ะเราสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะจะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขนะคะตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ